วิธีการส่งเรื่องให้ Support นะคะ กดไปที่ Support หรือกดเมนู Read More ด้านหน้า Dashboard เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เราจะพบเครื่องหมายติ๊ก 3 ตัวนะคะ กด Contact Us หลังจากนั้นนะคะให้เราเลือกภาษาค่ะ จะมีภาษาให้เลือกหลายๆ ภาษา แต่ว่าสำหรับคนไทยขอเน้นให้ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ เมนู Category ค่ะ ให้เราเลือก Other อันนี้สามารถเลือกได้หลายรูปแบบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น KYC Subcategory ก็เหมือนกันค่ะ เราสามารถเลือกหัวข้อที่เรามีความต้องการอยากสอบถาม Support ได้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราพิมพ์คำถามลงไปในช่องคำถามนะคะ ว่าเรามีปัญหาอะไร สมมุติเกี่ยวกับเรื่อง KYC เราก็บอกไปว่า my KYC is not complete นะคะ หรือว่า is not approved อะไรก็ว่าไปนะคะ เหตุผลเป็นเพราะว่าอะไรนะคะ ก็ใส่เหตุผลไป เนื้อหาตรงนี้นะคะ เราสามารถไปพิมพ์ใน Google Translation ก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดไม่ทราบภาษาอังกฤษจริงๆ อาจจะสอบถามไปยัง upline นะคะ หรือว่าคนที่รู้ภาษาอังกฤษนะคะ ให้ช่วยเขียนคำถามที่เราต้องการให้ Support ช่วยแก้ไขให้เรานะคะ พิมพ์ลงไปแบบนี้ได้เลย หลังจากนั้นให้กด send question นะคะ หรืออาจจะมีข้อความตามโน้ตต่างๆนะคะ ที่อยู่ในห้อง ก็สามารถที่จะเอามาพิมพ์ลงไปตรงนี้ได้นะคะ สมมุติบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแพ็กเกจไม่อัปเกรดใช่ไหมคะ ก็สามารถพิมพ์ไปได้ว่าแพ็กเกจเรานั้นลงทะเบียนหรือว่า Register ข้อมูลไปตั้งแต่วันไหน ต้องการให้อัปเกรดจาก White เป็น Black จาก White เป็น Titanium Pro แต่ยังไม่อัปเกรดนะคะ ก็สามารถพิมพ์คำถามตรงนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็ส่งคำถามให้กับ Support ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นปัญหาอื่นๆนะคะ เราสามารถเลือก Category ได้ด้านบน เมื่อเรากดส่งนะคะ ก็ให้รอการตอบกลับนะคะของ Support ว่าเขาจะตอบกลับเรามาว่าอย่างไร และให้ดำเนินการอย่างไรต่อไปนะคะ ถึงจะเป็นการสิ้นสุดค่ะ